หลายคนก็ว่าอีเงินแม่นมันงูกัดมันบ่ คันงูกัดมันสิอยู่รอดปานนี้เนาะ
ตายแล้ว
เออ
จักอยู่นี่มันก็เป็นหยัง มันย่างบ่ได้
เป็นหยังบ่ได้ ตอนนี้ไคแน่แล้วบ่ คือใด
มันย่างได้
ลุกดู
มีแนวตอด
ลุกโชว์พี่น้องดู
เป็นหยังเงิน
เจ็บบ่ เจ็บเยอะ
มันบอกเลยค่ะ มันอื้ออื้อ
เงินเป็นหยัง เจ็บบ่
ไปป่านะหมอ
บ่นะ
ถามมาถามดู ถาม
เขาว่าต้องมีของมีพิษตอดนะ
เจ้ามันไปกินของมีพิษบ่
หรือว่ามันกิน
ไป
ก็แมงงอดแมงเงาตอด
นั่นแหละ
เป็นหยัง
ถ้ามีงอดมีเงามันก็ฮ้องตายแง
กูว่ามึงน่ะโดดลงแขกนี่นะ โดดลุ่มนี่นะ กูว่า
เมื่อคืนมันยังไปหาปั๊มเขาอยู่
จังว่าเจ็บก้นเจ็บหืน่ะ เออ
ลุกบ่ได้บ่
เพิ่นเจอของใหญ่เขาละหะเนาะ แม่นบ่
ว่านี่นะ ปั๊บปั๊บเขาเดา
ฮะ
อย่าว่าอะไรมันสิให้เลยนะ
นี่นะมัน
โดนข่มขืนแท้ๆ ว่า
อีสามันได้น่ะนะ
โดนข่มขืนนี่นะ
จ้า
กลับวันนะชาวบ้าน
เขาลากไปข่มขืนไส ฮะ
มันย่างย่าง
นี่เพิ่นเจ็บขา
มันย่างย่างไปแล้วมันก็นั่งลง
เขาลากอีร้อยไปข่มขืนไส บอกมาผู้ใด
เขาเดาแล้วมัน
บักอีหยังลูกผู้ใด พ่อคนแม่ไปซื้ออีหยัง บอกมา สิเอาจับไปแลกคุแลกนี่นะ
ฮักเห็นมันมันย่างไปเหมือนมันก็นั่งลง
ฮะ แม่นบ่
มันนั่งอะนะ
โดนข่มขืนบ่
หรือว่าเพิ่นแย่หยอกกันเลยแอบเขาลุยบ่พี่ชาย
ฮะ
กะบ่แม่นดอก เมื่อคืนกัน
โดนข่มขืนบ่ เออ ฮู้อยู่ดอกว่าเจ็บ เจ็บ เจ็บบ่ ฮะ เจ็บก็อดเอา เดี๋ยวก็เซา เดี๋ยวก็เซา เออ บ่ได้ก็เซา เว้าเล่นซื่อๆ แม่เว้าเล่นซื่อๆ บ่มีไผข่มขืนเจ้าดอก มีแต่เจ้าน่ะชมข่มขืนเขา ฮะ ไปหาเฮ็ดทั่วทีปเด้อ มารมาบ่ได้รับผิดชอบได เออ มารมาแล้วเฮ็ดแนวใด ท้องมาน่ะ ไผสิเลี้ยงให้เจ้า
เออ มันวะ
ไผสิเลี้ยงให้เจ้า เออ รู้จัก เข้าใจพี่น้อง เข้าใจ เดี๋ยวก็เซาดอก
รุ่นอยู่นี่นะ
อีหยังวะ โทรมาหากินของกินคายเหรอหมอนี่ โว้ย เบิ่งแน่เขานี่
มันทัน
เตรียมโตแล้วสุกูนะ
มันบ่ฮอดแสน
สิพ่นเล็บพ่นแข้วถ่านะคะ
อ๋อ ได้ 17
นะคะ
เดี๋ยวสิลองค้นหาอันเบิ่งรหัสก่อน บ่ฮู้ว่าสิหาเห็นบ่
ยัง มึงคือบ่จื้อรหัสช่ำนั่นก็ได้
ไปไทยมันต้องได้ใช้รหัสเด้อ
ขอแบบให้ส่งใหม่
มึงส่งใหม่ ส่งใหม่แล้วมันสิส่งมาใน WhatsApp หรืออีหยังนี่แหละ
เครื่องอื่นก็บ่ได้บ่
รหัสตัวนี้นะ เออวันเป็นคนตั้ง เออ วันเป็นคนใช้
เฮาเฮ็ดคนเดียวมันน่ะบ่ฮู้เรื่องเลย แล้วตอนนี้เฮาบ่มีสมอง
เอา
มันแบบมันลืม
บ่ คันโฆษณาเข้ามันบ่เป็นหยังดอก
เออ
มันขันอยู่ แต่มันสิขันให้เธอหน่อยหั้นนะ
แต่ว่าใส่พิมพ์
มันขัน มัน
ก็คือลงไปเพราะว่าขันโฆษณาบ่ได้พี่น้อง ถ่ายคลิปแล้วก็ลงลงลง ให้ YouTube อันขัน
แบบมันมีแบบว่าให้ส่ง
โฆษณาเข้าหลายอยู่บ่จ้าพี่น้อง
รหัสน่ะ ลองรีเซ็ตดู
ใส่ลองเข้าไปเบิ่งให้นะ
เข้าตอนนี้ดูหาสิเบิ่งนำ เออ เข้าไปเบิ่ง เทสพร้อมกันหลายๆคน
หัวซองกันใหญ่
อุ้ย บ่เคยเห็นคนไทย คนไปอยู่ไทยนี่
โอ้ย นี่บอกคนไทย
เออ คนไปอยู่ไทยเฮ้ย
โอ้ย หน้าตาแล้วนี่ติชู
คนไปอยู่
คนไทยนี่สบายดีไหมเฮ้ย
เดี๋ยวคือแบะเถิกนี่ชู
เป็นอะไร เหตุการณ์เหตุงานนะ
เดี๋ยวเอาออกไกลๆเนี่ยมันไกลโพด
มันก็ให้ใส่
หางานไว้ถ่าสุกูเด้อ เธอสุกูตกงาน
อันดับแรกมันให้ใส่อีเมลแม่นบ่ โอ้ ทอง
น่ะ มันก็บ่ฮู้กัน
มันมีแบบว่าเฮาลืมรหัสดู แบบเอาแบบลืมรหัสผ่าน
ลืมรหัสผ่านน่ะนะ
ฝั่งนี้ เออ มันอาจจะส่งมาให้ใหม่
ส่งมาให้ใหม่ มันก็ติ้งเข้าไปในข้อความหรือว่าในอัน
ลืม
มันเขียนว่า
อีเมลก็ได้ มึงสิส่งไปทางใดก็ได้
มันเขียนว่าหยังนะ
ส่ง
ใส่ลายนิ้วมือ
เธอก็ใส่ลายนิ้วมือเธอหรือว่าใบหน้าเธอก็ได้
เอาลายนิ้วมือ
โอ้ย มันก็กลับไปกลับมาอยู่นั่นบ่แล้วนั่นบ่ได้
บูลงกับบู
เคยลองเนาะ
เออ
เออ จับจับ
ก็คือลงไป ตั้งแต่ลงไปพี่น้อง แล้วก็เพิ่น
นี่รหัสหน้าจอใช้ลายนิ้วมือเนาะ
เออ กด
แล้วก็ขันโฆษณาบ่ได้ค่ะ
เออ ลายนิ้วมือ
ลายนิ้วมือเมียอีก อย่านะ
มาอีกครั้งมันว่า
เอาดำเนินการต่อน่ะดิ
การต่อ
แน่
รอ
กำลังประมวลผล
เออ มีโอกาส
กำลังประมวลผล
ก็รอก่อน
ช่องตัวนี้มันเปลี่ยนหลายเทื่อแฮง ข้อยเลยบ่จื่อ แต่กี้
เอา ช่อง ใครก็เปลี่ยนคือกันแหละตะกี้นะ แต่มันเด้งเด้งเด้งตะกี้นะ มันระบบมันนะ
เออ
ของใครก็เปลี่ยน
มีแต่ออกแบบ
จนดอกหยังเขาก็จดไว้
เฮาช่วงหนึ่งเนาะค่ะ ไปกิน
จดมัน
บ่ได้จดแบบ ยังบ่ได้จดเลยคุณ แบบจำเอา
คือนี่บนนี่
จักเลย
ก็ทาจนมันสิหายพุ่นละ
โอ้ย ชูนเรือไฟติด
สอนเด้เนาะ
เถิงแฮง
โอ้ย สิบ่มื้ออื่นพู้นบ่
ใส่ไวไฟ
เถิงขนาด
เฮิงอยู่
เมื่อพอมันที่ตรวจสอบเลย ก็มันสิยืนยัน
เลิกงานจักโมง
4 โมงกว่าแล้ว 5 โมง
4 โมง 5 โมง
งัวจักโตคือมาแล้วไวแท้
บ่ได้แม่นสิมายากรีดงัวนมเหมือนเนาะ
ควายสามโต ทั้งงัว 20 กว่า 20 โตเนี่ย
โอ้
แล้วอยู่แต่สองคนน่ะ
ก็อยู่สองคน
เฮ้ย
เออ สำบายบือ สำบายได้คันนี้
เธอบ่ฮับฉันไปอยู่นำบ่
เอาไปเลี้ยงซื่อๆ บ่ได้รีดบ่
บ่แม่นงัวนมงัว
มีแต่หาหญ้าบดหญ้ามากินน้ำกินเท่านั้น
อันมีบ่อนหาอยู่หากินอยู่ซะ
อันไก่ก็มี
เดี๋ยวมีน้องปลา
ไก่พันธุ์เขาก็เลี้ยงไว้ให้กิน ไข่มันนะเฮ้ย
ปลาก็ดี
น้องปลาก็มี
บ่อนถ่ายคลิปหลายอย่างเนาะ คือเลิกแบบนี้ก็ไปหาอยู่หากินตึกปลาสิ
เอาไปเลี้ยงงัวซื่อๆ เอาคิดว่ารีดนม
ฮะ
แล้วมันก็เฮิงเด้อวะ
เอา
ถ่าจนกว่ามันสิได้ ไปเฮ็ดกับอีพวกนี้มัน
เลี้ยงงัวนมไปบ่
บอกแล้วล่ะบ่ว่าเอาซุมข่อยถ่ายคลิปเด้อ หยังก็เว้ามามันแจ้งเด้อ คนไทยน่ะเด้อ อย่าเขามีอคติ อย่าเขามีอคติใด
บอกแล้ว
อ๋อ เขาเจ้าก็ฮู้จักความอยู่ <laughs> เนาะ เห็นว่าอะไรกะ เขาก็ฮู้อยู่
มันก็งานสุจริต บ่ได้แม่นงาน <laughs> สิว่าได้
เนาะ
ดี
ยังบ่ขึ้นอยู่
ยังบ่ได้
ไปเฮ้ย ไปกรุงเทพฯ เฮา
ไปเฮาก็ไปอยู่เป็น
บ่ได้ไปฮอดกรุงเทพฯเฮ็ดหยัง
เว้าว่าหั่นว่าสิไปเฮ็ดงานนำน้อง
ใครอยู่ดอก บ่ได้ตื่น บ่
ฉันก็บ่มักวุ่นวายคนหลายคือกัน ผ่านมาแต่ร้านอาหารนี่ ฉันอยากอยู่ขึ้นมื้อ
มันตื่นก็ธรรมดาบ้านเมืองเนาะ บ่แม่นว่าสิลุกแต่เดิกนั่นนี่
เผานู่นนี่ให้เขาเลี้ยง
เลี้ยงงัวบ่
เลี้ยงไก่ก็มีได้ เห็นเขาเอาลง
ฟาร์มหมู ฟาร์มเป็ด ฟาร์มไก่เนาะ โอ้ย
ป้า ฉันก็สิเก็บเงินไปเปิดช่องอยู่พุ่นเฮ้ย
เก็บเงินไปเปิดช่อง แนวใดเดี๋ยวนี้นะ เก็บเงินไปเปิดช่อง
ไปหาเล่นนำ
ช่องกรอนะ
เปิดคาราโอเกะ
คือก็เขาพามาเล่นนะ
เปิดคาราโอเกะ ร้านหมูจอกหมูจุ่ม
เขาป้องกันอยู่ใกล้ๆ กันนะ
แม่น
เออ แต่ว่าอยู่คนละเถ้าแก่บ่
เออ คนละเถ้าแก่
อ๋อ อยู่ติดกัน ก็ดีเนาะ อยู่ใกล้บ้านเจ้าของ
ยากความพายไปก็ฮอดกับปอง
อ๋อ
ใครป้องก็อยู่สองคนกับผัว
กับสี่ทั้งลูกแล้ว เอาลูกมา
เออ บักอันนั้นไป อีไก่ก็ไป
ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นอะไรยัง
เออ เอาลูกไปอยู่ทั้งลูกทั้งผัวเขาอีป้องนะ
ชินแล้วบ่กับการอยู่ทั้งพุ่นนะ
ชินแล้ว เดี๋ยวจับเอียงหลายอย่าง
บ่ได้อยาก
เออ มันบ่ได้ยากส่ำงัวนม
มึงได้จับหีงัวหรือยัง
<laughs> เมียเขาก็ไม่
สบายอยู่กับเมียสองคน
เนาะ เฮ้ย ฉันปั่นเขาแล้วละได 35 บ่อยากกินข้าวใหม่บ่
ฝากลงมาให้นะ
ฝากนำไผแหละ ของเราบ่ทันได้ ของเราน่ะบ่ทันได้เกี่ยวซับ
ผ้าขี้เกียจบ่คะ
หักเหลืองเขาบ่อยๆ เลยเนาะ ห้องขนาดห้องอันไอ้เริ่มแถวแคมทางนี่ก็เหลือง ใบบี้เหลืองไล่มาเลย
ก็มันลมมันแดด มันเริ่มเลยเขา
สุกพร้อมกันกับติดตุ่ม
ไปยังไงพาพ่อเสียลงไปหาอันปลาขอนปลาเขิน
ไป
กัน
มันยังบ่ได้บ่
หน้าให้ใหญ่เขาเลาะไปเด้อ ปลาซิวน่ะ
เฮาก็ต้องไปแล้ว
หน้าใหญ่ทางใด
บ่ไปเฮ็ดนาเขาน่ะ ไฮ่ที่หนึ่ง ไฮ่ที่หนึ่งบ่แม่น ไฮ่ที่สอง
ไฮ่แถวกกยอนะ
เอามาหมก
ไปทางนี้ก่อน ไปจังลง
ปลาซิวนั่น มันกำลังสิตายเด้นี่
จักโมงแล้วเฮ้ย
โอ้ บ่ต้องฟ้าวนะเฮ้ย เป็ดไก่
บ่
ได้
โทรศัพท์ก็มา
คนกกยอน่ะย่างคนเลยไฮ่ที่สองได้
โทรศัพท์น่ะมานะ
ป้า
ลงไปหาปลาขอนก็ได้จ้ะพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนสุดบ่คะ ชุดนี้มันก็เปื้อน
โอ้ บางแทนมากินมันกระแดกแต่งอมันตายบนเน่า โอ้ มีเหม็นปลาเน่าขนาด
โอ้ย น้ำแห้งอีต้นมันดี นี่ นี่ นี่ยังบ่ได้ตายนะคะ ดิ้นอยู่ค่ะ นี่ เบิ่งนี่ นี่ น้ำแห้งปลามัน โอ้ย อีต้นเด้ ลูกเอ้ย เป็นอาหารหมาได้นะ หมากินจนอิ่มแล้วแสดงว่านี่
มันเมื่อยหรอ
บ่ได้เป็นอาหารหมาก็เป็นอาหารกระเทยได้บัดนี้
นี่ยังอยู่ตัวหนึ่งนะหั่นนะ บ่ ทางหลังมือนั่นน่ะ นะ ในปลายมือเขานี่เห็นบ่ นี่ เออ นั่นแหละ
โอ้ย ชุเลาะทั้งนะ โอ้ย กูเลาะทั้งนี้ มันแก่เด้ บ่ได้เบิ่งบ่
บ่
พี่ แก่นี่
เบิดละ ถืกใจกบเลยเอ้ยแบบนี้นะ
โอ้ย อยากใส่เบ็ดดิ
เด็กน้อยมันอยากไปใส่อยู่หัว มันบ่ใส่ถุง เสียดายเด้เนาะ ทางนี้นะมันบ่อยากอันนั้น หาปลาขอน สบายดีเด้อเนาะ เห็นบ่
น้ำแห้งปลามันทั้งแห้งมันสวยนี่
นี่นะ
นี่ นี่ค่ะ นี่
ปูเนี่ยปลาโคปลาเค็ง ฝนปลาไว้ นี่ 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 อย่าเพิ่งเก็บเอ้ย ของว่ามื้อนี้นะแดดแท้แดดว่า
มันแห้งลงเพื่อบ
มันลมเด้ แดดลมแห้งไว
เขาพนี่เดินทำสิกบเด้เนี่ย
มื้ออื่นเราขุดเหยื่อตะเวนมาใส่ปะ
ไม่ใช่ใครสิชานกับบ่ชานจักเทื่อ
เพื่อ
ตุ้มได้แห้งม่วน
ม่วนก็กลัวเราสิซานแล้ว พอดีมันเบิดแล้วปลาขอน หาบ่อนใส่ยาก เห็นบ่
โอ้ย คันแม่นหาตามคันไป ตามคันไป
มีอยู่
โอ้ย มันกระแดงกองอยู่ชู หมาน่ะซ้ำสิอิ่ม
พากันไปหาแต่เห็ดปลาให้ปลาขอนให้หมากินอยู่นา
เนาะ
พี่น้องเอ้ย มื้อนี้เราเก็บสองแจไฮ่นา จนได้พอหมกแล้ว ปาด บรรยากาศอยู่ทุ่งยามมื้อแลงแบบดีแฮงทุกคน ตะเว็นกำลังสิตกดินเนาะ ผู้
ต้นปลาซิวตี้เนาะสู
คิดว่าฝนมันสิลงมาเถ่งใส่อีกเทื่อหนึ่ง สุดท้ายก็ปะ
ปลาละตายแห้งกระแดงงอแท้นี่ แต่ว่าน่าจะคือสมัยตะกี้เห็นแล้ว ปลาค่อใหญ่เนาะ แบบนี้มันปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่
เบิ่งในทางพุ้น ทางนั้นน่ะน้ำมันกำลังแห้งเด้ ตัวใดแห้งก่อนมันก็ตายถิ่มแล้วล่ะ อันนี้คือข้าวนาเช่าสวรรค์เนาะทุกคน เพราะว่าเฮาเช่านาเขาเจ้าเฮ็ด เสียค่านา 1,500 น้ำมันแห้ง นี่
กำลังเหลืองเลยจ้
เหลืองเบิดแล้วเด้ ใกล้สิพอเกี่ยว ถ้าลงมืออีกบัดนี้ก็คือสิบ่ได้พักแหละ เกี่ยวยาวเลยเนาะ ปีนี้นะถือว่างามกว่าปีที่แล้ว ลำต้นมันนะ แต่ว่าหมากมันอยากตายเนาะ แถวนี้มันทันได้แห้งเนาะ มันก็อยู่น้ำอยู่เด้เนาะ เป็นนาที่อยู่กลางทุ่งก็ยังบ่บกอยู่ ในนี่เด้เสือบ่มีตินี่ ในหนองนี่ ปะปะ ปาด บรรยากาศฝั่งนี้งามแฮง ว้า เฮาคือเห็นแม่เจี๊ยบฮ้องมื้อน่ะ งามเนาะ แต่ฮวงบ่ใหญ่ใด ฮวง
แสดงว่าเขานี่ออกช่วงฝนตก
แม่น
มันอยากลีบหลาย
ฮวงลีบ แต่ว่าต้นน่ะงามแฮง
เหลืองเด้พี่น้อง ใกล้สิสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวเนาะ พอทิดบอกคิดว่า
ก็คันอยากให้มันพอมันก็พอ
มันสิก้อยก้อนน่ะติเฮ้ย
พูดได้ดีมาก
พูดทั้งพูดน่ะ ทั้งต่อหน้านางน่ะมันสุกแล้วได้
พูนทางไหนอีก
ขึ้นจ้า
ปาด มาแนมอยู่มุมนี่นะ คือเหลืองทั่วทุ่งแล้วไปทางนาปลาแหล่น่ะ ถ่ายรูปบ่
เป็นนาทาง มันเป็นบันได เป็นนาบันได
ใช้กล้องงามนะ
เด้ ในกล้องนี่ก็งาม ไอโฟนก็งาม
หมาผู้ใดมาสแต็กป่าเบิดนี่ชู
บ่มี
โอ้ย กระแดงแห้งเลย
อันนั้นคือน้อยเด้อ
บ่นี่นะเฮ้ย
ตายเบิดบ่
ปลายังเฮ้ยนั่นนะ
ปลาค่อ
โอ้ยเที่ยวนี้ปลาค่อกันไป
เสียหายหลายแสนขนาด
เบิ่งดูนี่ นี่
ป้า
กำหัวบ่เห็นหางเลยดิ
ซ้ำของน้องวินหลานข่อย ของน้องวินหลานข่อยนี่ไงตัวนี้
ของพ่อเสี่ยว
ป้าก็บ่ได้อึด หน้าแม่เสี่ยวเสียอย่างเดียว
ได้ครับ เขาพ่อเสี่ยวผมว่า อย่างนั้นเนาะ ห้องนั้นเนาะ ห้องน่ะ
มื้อใดสิเกี่ยวเฮ้ย มันสุกคักหลาย เสียนานนะสิคะ เนาะ ตามนี้ก็จะหาหมากตำ นี่วางแถวนี้แล้วแต่ปีแล้วเนาะ ปีบ่ทันได้เฮ็ด บ่ทันได้มีช่องนะ จากที่หาที่หลังนะ ทั้งอันกอย ทั้งหญ้าเด้ เดี๋ยวบ่ได้มีลม เกี่ยวข้าวดำนา เกี่ยวข้าวซอยนาง
เกี่ยวข้าวดำนากับนางก็เอิ้นไปหาผัว
ผัวนาง
ปุ๋ยขาเนาะ
มันแห้งก่อนเฮ้ย แห้งดน ให้มันเป็นฝุ่น
เอาลูกจงนกเจ้า
บ้านเบาน้ำน่ะเนาะ นกเขา นกกระย่างนั่น
แม่นข้าวเจ้า มีบ่
ค่ะ อันนี้น่ะพอเกี่ยวเลยได้เฮ้ย
ลงไปนี่ ที่พี่น้องที่เห็นเหลืองๆ นะแม่นเบิดจ้ะ เขตหม่องเขียวขึ้นนะ ก็ของบ่พ่อใหญ่เลินฮอดพุ้นแหละ ฮอดพุ้น
อยู่บ่เกิน 2-3 วันนี่ก็เกี่ยวแล้วนี่
ตั้งแต่พี่น้องตั้งแต่ไฮ่ต่อของเขาเสาวันนี่ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หม่องเหลืองแม่นปึ๊ด แล้วก็โง่ลงพุ้น
น่ะก็เหลืองละ
โง่ลงพุ้น นี่แล้วก็มากกแต้พี่
ของนางน่ะ สว่าข้าวน่ะแนวเดียวกันเบิดพี่น้อง พี่ทรงนี่ห้องชมยายลียายแหล่นี่ก็
เหลืองอะ
ฟ้าก็เป็นตัวคำคอยสิเข้าสู่หัง เครื่องยังคือเครื่อง
ตะเว็นค่ำลง มือจกทองกะย่างเลาะบ้าน
มันคน
ปลาค่อนสมควรมาเอาแต่มื้อวันก่อนพุ้นเนาะ สองสามมื้อที่แล้วพุ้นแห้ง โอ้ย สิได้สนเด้อ บ้านนี้เขาของเขาบักแฝดเด้ เขาบ่ได้หาเขาแป๊บนี่
ป่าน่ะลวงลาย
ก็คือว่าแหละ ป่าในลีก็จะสิ
เขาน่าให้กินแล้วก็อยากเลยแหละ
ก็เอามาก็คือว่าอีต้นมันหั่นดิ
สะอ่อน
โอ้ สะอ่อน มันตายถิ่มละละ เน่าเหม็นเปื่อยซื่อๆ หมาน่ะซ้ำสิอิ่มหมาเลาะ ลองมากับกระเทย
กระเทยน่ะไปตามหลังหมา
<laughs> ไปตามหลังหมา
กิน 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 บ่ทันหมากระเทย หมาจนกินอิ่ม นางกระเทยจังเฮาก็คืดสวดบ่ ไม่อยากให้ถึงวัน โอ้ย
สิได้เอางัวมาผูกแล้ว
แป๊บๆ เกี่ยวข้าวแล้ว นี่ก็ออกไปกับปีใหม่อีกแล้ว ไปเข้าดงเข้าด่างใส่ปีกะนี่บ่ได้เข้าดงเข้าด่างเข้าเดือนนะคะ สวดมนต์ข้ามปีค่ะ
เฮาสิได้เข้าดงเข้าด่างอยู่บ่ช่วย
เป็นอะไร
ปีนี้
จัก
สิบ่มางานกรรมบ่คะ
พอดีเนาะ พอดี อันสาวไลคลอดลูก ปีนี้
พี่น้องบ่ได้ถ่ายมุมสูง พี่น้องเบิ่งละ โดดเลย ขี้แมงบงก่อนค่ะ กระเทยยังย่านเนี่ยบ่ย่าน ย่านแมงบงกับปิ่ง
ต้นไม้ในสูงสำได้บ่ได้ย่าน
บ่ค่ะ
ย่านแมงบงค่ะ ไปเลยบ่จัก กินน้อยๆ นี่แมงบงกัด กินก้อนลงนะ แมงบงเฮากินดักแด้มัน บงเขียวๆ เอาลง บงดักแด้ บ่ได้กด
เออ
เอาไหม
ชูเว้าไรไม่เสี่ยว
เอาไหม บ่ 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 เอา ห่า
เอา
นั่นได้แบบมากด มากดอันนี้เฮ้ย มึงเบิ่ง ถ่ายนี่มันกด เอ๊ะ ได้หลายอยู่จ้า นี่ นี่ นี่
อันนี้เฉพาะเรา
ตัวมันกระแดงนะ มันก็มาพอมาถึงน้ำแตกชวดๆ เนาะ
ฟื้นคืนชีพแล้วค่ะ
บ่ได้คิดว่ามันสิคืนได้ คันว่า
คืน ปลาเค็งมัน
มันตายยากเนาะ
ปลาเค็งปลาดุกนะ
พอน้ำมันก็เพิ่ง
คันปลาซิวปลาค่อนะ อันนั้นอีปูนะเอาอยู่ปะ
ปล่อยมันโดดนะอีปูนะ
ปล่อยมัน ปล่อย มื้อเช้าสิลงไปหาเลาะอีก
นี่นะให้ปลาบางรายเป็นเจ๊เจ๊ไม่แห้งเสียวนี่
พี่น้องจ้า มานี่ลาพาจากกันเด้อจ้า ก่อนอื่นขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ โดยสบายดีจ้า